คุณกับศัตรูของคุณใครเหนือกว่ากันนะคะ อาจารย์จะเปิดสองใบโดยเปิดศัตรูของคุณขึ้นมาก่อน แล้วเปิดของคุณตามมาทีหลังเปรียบเทียบกัน ถ้าไพ่ใครดีกว่า คนนั้นเหนือกว่านะคะ ศัตรูของคุณค่ะ ขึ้นไพ่ หนึ่งเหรียญหัวกลับนะคะ เขาก็มีโชคลาภอยู่บ้าง มีเงินมีทองอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มากนักนะคะ ตัวคุณค่ะ ขึ้นไพ่ สเตรนหัวตั้งนะคะ เป็นไพ่ที่ดีกว่า คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะคะ มีความอดทน มีความสามารถสูง เป็นคนเก่งเลยทีเดียว มีคนยกย่องมากนะคะ เป็นไพ่ของผู้หญิงที่สามารถปราบสิงโตหรือว่ามัดใจสิงโตเอาไว้อยู่หมัดควบคุมสิงโตได้ คุณเป็นคนเก่งมาก ไพ่ของคุณเหนือกว่าศัตรูของคุณนะคะ ดังนั้นคุณชนะค่ะ ถ้าคุณคิดว่านะคะ นี่เป็นคำทำนายของคุณ คุณชนะศัตรูของคุณ จริงๆนะคะ ชนะอย่างมากด้วยค่ะ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายแล้วแชร์ออกไปนะคะ ให้กับคนที่คุณปรารถนาดีต่อเขา อยากให้เขาชนะศัตรูเหมือนคุณ แชร์ออกไปสู่โลกสู่จักรวาลค่ะ ถ้าอยากเจออาจารย์อีกนะคะ กดใจกดติดตามอาจารย์ไว้ อาจารย์จะขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้มีแต่ความร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงสุขทั้งกายสุขทั้งใจตลอดไปค่ะ